มีพระโอวาทมาเตือนชาวโลก ประทานพระโอวาทมาเมื่อวันที่ 7 สิงหาคม 2484 ขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 ปีมะเส็ง ณ สำนักธรรมจงอี ประเทศสาธารณรัฐ ประชาธิปไตย ประชาชนจีน พุทธบุตรทั้งหลายแม่ขอเตือน ให้ตั้งใจบำเพ็ญวิธีอนุตตรธรรม ขอให้ลูกพึงกำหนดรู้ในเกณฑ์กำหนดแห่งกาลเวลา และเจตนาของฟ้าเบื้องบน ในเวลานี้ว่า ต้องการให้ลูกๆบำเพ็ญธรรม เพื่อกลับสู่ความเป็นอริยะ เป็นปราชญ์ให้ได้โดยเร็ว โดยวิธีลัดที่ไม่มีมาก่อนหน้านี้ ในกัปสุดท้าย สิ่งที่ลงมาสู่โลกมนุษย์ พร้อมกันสองอย่างคือ ธรรมะกับภัยพิบัติ อันที่จริงแม่มีเมตตาจิตต่อลูกๆ ได้จัดสรรทุกสิ่งอย่างไว้อย่างเป็นระบบ ทั้งโลกมนุษย์ ทั้งลูก หญิงชายให้เรียบร้อยแล้ว แต่เหตุไฉนจึงกำหนดภัยพิบัติมาครอบงำกวาดล้างโลกมนุษย์ ขอให้ลูกลองคิดดู สมัยโบราณนานมาแล้ว มีกษัตริย์จีนโบราณ ผู้ทรงคุณธรรมอันยิ่งใหญ่ ในสมัย 5,000 ปีก่อนโน้น ทรงพระนามว่า เยาสุนหวี ผู้คนในยุคนั้นเป็นคนใจตรง ฟ้าเบื้องบนก็พลอยสงบไปด้วย ภัยพิบัติจึงไม่เกิด เมื่อใดที่ใจคนไม่ซื่อ มีเล่ห์เหลี่ยมกลโกง เมื่อนั้นจึงมีภัยพิบัติ โลกมนุษย์ในยุคนี้เลวลงสุดประมาณ จารีตประเพณีอันดีงามของอารยชนกลับถูกหมางเมิน ผู้คนรู้สึกฝึกฝนกลโกง โลภโมโทสัน เป็นคนรอยเล่ห์พันเหลี่ยม โหดเหี้ยมดุร้าย หลอกลวง ไร้สิ้นคุณธรรม จริยธรรมไปทั่ว นายไร้สิ้นซึ่งคุณธรรม บ่าวข้าไม่สัตย์ซื่อ พ่อลูกขาดเมตตายำเกรงกัน ผัวไม่ซื่อสัตย์ต่อเมีย มีไร้ซึ่งคุณธรรม หาเหตุทะเลาะตบตีกัน พี่น้องอาฆาตมาตร้ายต่อกัน เพื่อนฝูงต่างชาติ ขาดสัจจะแก่กัน และไม่ไว้วางใจกัน มีแต่เชือดเฉือนทิ่มแทงกัน คุณธรรม คุณสัมพันธ์ห้า และคุณธรรม8ประการ เสื่อมถอยลง ยากแก่การฟื้นฟู นักวิชาการพูดแต่ทฤษฎี กล่าวหาว่าคนอื่นแต่ตนเองไม่ปฏิบัติ กสิกรชาวนาชาวสวน ไม่มีคุณธรรม มุ่งหาแต่เงินทองหวังร่ำรวย กรรมกรหยาบกร้าน เกลียดคร้านเห็นแก่ตัว ความอดทน พ่อค้าวานิชปลอมปนสินค้าตบตาคนซื้อ ดูถูกหาว่าโง่กว่าตน ขาดความจริงใจ ไม่ซื่อสัตย์ต่อลูกค้า พระสงฆ์องค์เณร ลืมไตรรัตน์และศีลห้า สาวกเต่านอกลู่ทิ้งแนวเดิม ถือเอากระพี้เป็นเปลือกไม่ถึงแก่น ยึดเอาพิธีกรรม มาสำคัญว่าเป็นทางหลุดพ้น สาวกศาสนาปราชญ์เรียนเพียงผิวเผิน อวดรู้ว่าเป็นปราชญ์ แม่เห็นแล้วอดเศร้าใจไม่ได้ โลกถึงยุคที่จะเกิดภัยพิบัติ หากคราวนี้ไม่มีภัยพิบัติลงมากวาดล้างโลกนี้แล้ว โลกนี้จะหมดสิ้นคนดี หาคนเป็นปราชญ์เป็นอริยะ เป็นหลักนำไม่ได้เลย จึงได้กำหนดภัยพิบัติ8ประการนี้ขึ้นมา คือภัยจากน้ำ ลมพายุ ภัยจากไฟเผาผลาญ ภัยจากอาวุธมหาปลัย ภัยจากทหาร ความแห้งแล้งกันดาร น้ำหลากอดอยาก ขาดแคลน กำหนดภัยธรรมชาติทั่วไปในโลกกว้างถึง9 8 11 ภัยกับทั้งส่งรากษสะและพญามารทั้งห้ามาก่อกวนโลกมนุษย์ ใช้หมื่นพันวิธีเพื่อกวาดเก็บคนชั่วเป็นระยะเป็นระยะ บัดนี้ถึงกาลเวลาสิ้นชะตาฟ้าดินแล้ว คนชั่วที่สั่งสมกรรมเวรมาในรอบ60,000 ปีมานี้ จะถูกกวาดล้างใหญ่ในครั้งนี้ ทั้งจะเป็นการจำแนกแยกแยะ คนดี คนเลว เหมือนแยกหินกับหยกออกจากกัน แม่มองลงมาด้วยน้ำตาที่ไหลริน เสมือนสายธารเลือด เมฆหมอกแห่งความชั่วร้าย ปกคลุมคระคลุ้ง กลบไปทั่วท้องฟ้า พิบัติภัยเกิดขึ้น ทุกมุมโลกโดยฝีมือมาร โจรภัยเกิดไม่เว้นแต่ละวัน สงครามย่อยเกิดขึ้นทุกหย่อมหญ้า 9 ใน 10 คนต้องทนทุกข์ทรมาน น้ำท่วมฉับพลัน ฝนแล้ง น้ำแห้ง ลำคลองตื้นเขิน เกิดโรคระบาดรุนแรง และโรคร้ายที่รักษายาก พืชพันธุ์ธัญญาหารไม่งอกงาม อุดมสมบูรณ์เช่นแต่ก่อน ในวันนั้น เปิดออก ปล่อยให้ผีมาทวงหนี้คน หนี้ชีวิตเงินทองที่ค้างกันมา จากกันให้สิ้นในวันนั้น เป็นการล้างหนี้กันทั้งสามโลกในคราวเดียวจบสิ้น ไม่ค้างกันอีกต่อไป ลมพายุร้ายแรงเป็นมหาวาตภัยล้างโลกกวาดจักรวาลเป็นการชำระล้างทั้งสามโลกเปลี่ยนแกนกลางโลกเสียใหม่ ต่อให้ลูกมีร่างกายแข็งแกร่งปานเหล็กไหล ไม่อาจรอดพ้นมหันตภัยในครั้งนี้ได้ แม้ว่าภัยพิบัติครั้งนี้แม่เป็นผู้กำหนดขึ้นมาก็ตาม แต่แม่ก็ต้องร้องไห้ทุกวันคืน แต่มิอาจทำเป็นใจหิน ทำลายทุกสิ่งอย่างทั้งดีทั้งชั่ว ทำลายทั้งหยกทั้งหินได้พร้อมกันในคราวนี้ แม่จึงได้หย่อนเส้นทางสายทอง มาให้ลูกขึ้นกลับคืน เส้นทางอื่นใดมีเป็นพันเป็นหมื่นมิอาจพ้นได้ มีเส้นทางเดียวเท่านั้นที่จะรอดปลอดภัยนั่นก็คือ เอกายนมรรค ให้รีบขอรีบทำองค์การสวรรค์ นั่นคือวิถีอนุตตร นึกถึงลูกที่ลงมาเกิดกาย กายรับทุกข์ทรมานนานหนักหนา แม่จึงสู้อุตส่าห์ขีดเขียนเพียรส่งสาร มาเตือนอย่างลูกๆให้รีบบำเพ็ญ เพื่อคืนกลับ โดยเกรงมหันตภัยจะทำลายล้างลูกที่แม่รัก ลูกที่ได้รับวิถีธรรมแล้วอย่าลังเล ขอให้ลูกแม่รีบปฏิบัติบำเพ็ญเพื่อให้เกิดปัญญากล้า หากยังมัวหลงโลกโลกีนี้อยู่ ไหนเลยลูกจะรู้จักโลกอันเป็นสมมุตินี้ได้ มองโลกมนุษย์ให้ละเอียดทุกจุดทุกมุม ในขณะนี้แล้วน่าเศร้ามากไหม เมื่อมหันตภัยมาถึง ต่อให้ลูกสามารถสร้างสิ่งป้องกัน อันแข็งแกร่งใดๆก็ตาม ไม่อาจพ้นความวิบัติได้เลย ต้องเป็นไปตามกฎแห่งกรรม พลเมืองในโลกขณะนี้ถ้าแบ่งออกเป็น10ส่วน ในวันเกิดมหันตภัยคนจะตายเสีย7ส่วน3ส่วนที่เหลือ ก็ต้องทนทุกข์ยากลำบากอยู่ระยะเวลาหนึ่ง กระดูกคนตายกองโตเท่าภูเขา เลือดท่วมไหลเป็นสายทาน หากยังมัวหลงไหลอยู่ในลาภยศ มัวโลภมัวหลงอยู่ ไม่ปฏิบัติบำเพ็ญธรรม สิ่งที่แน่นอนคือภัยพิบัติทั้งปวง ทั้ง9981ภัย จะกระหน่ำให้จานจิต ตกไปสู่โลกันมหานรก ถ้าอยากให้พ้นไป จากภัยพิบัติทั้งสิ้นนี้ ให้เร่งสร้างมหากุศล แม้จะดลจิตเทพให้คุ้มครองเจ้า ให้ได้สุขขณะครองสังขารกายเนื้อนี้อยู่ ใครรู้สำนึกตัว เตือนขึ้นมาบำเพ็ญ ได้ตามแม่ กลับไปนิพพานแน่นอน ใครเป็นคนดื้อรั้น ว่ายากสอนยาก ไม่ปฏิบัติบำเพ็ญ จะพลอยถูกกวาดลง สู่นรกคราวมหันตภัย กวาดล้างในครั้งนี้ด้วย บัดนี้เทพทุกพระองค์ที่มาพร้อมแม่ แม่จะกลับคืนสู่เบื้องบนแล้ว ลูกๆทั้งหลาย จงพร้อมกันมากราบส่งท่านสู่เบื้องบน